นี่คือการทำสมาธิ สิบ นาที เพื่อฝึกสติการรู้ตัว Mindfulness Meditation ขอให้คุณเริ่มต้นด้วยการหาที่นั่งสบายๆ อาจจะเป็นนั่งหรือนอนก็ได้ ทำตัวให้ผ่อนคลาย ลองหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ สามครั้ง เพื่อให้จิตใจสงบลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เมื่อคุณรู้สึกพร้อม ให้คุณค่อยๆหลับตา แล้วเริ่มนับลมหายใจ หนึ่งถึงสิบ ช้าๆ ประมาณสามรอบ เพื่อนำสมาธิเข้าสู่ลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าอีกครั้ง หายใจออก ให้คุณตั้งใจฟังเสียงรอบตัวของคุณ และปล่อยใจให้เป็นอิสระ ปล่อยให้เสียงดนตรี พาคุณไปสู่ความสงบ ให้คุณเริ่มสังเกตร่างกายของคุณ รับรู้ถึงน้ำหนักของร่างกายที่ถ่วงลงกับพื้น และจุดที่ร่างกายสัมผัสกับพื้น รับรู้ความรู้สึกที่เท้า รับรู้ถึงเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่กับผิวหนังของคุณ รับรู้ ลองสังเกตความรู้สึกในร่างกายของคุณ ว่าตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร ยอมรับและปล่อยให้ทุกความรู้สึกเป็นไปโดยไม่ต้องตัดสิน เพียงแค่สังเกต และมีความเมตตาต่อความรู้สึกนั้น ในใจของคุณ จากนั้น ให้คุณเริ่มสนใจ ที่การหายใจของคุณ รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของลมหายใจ เข้า และออก สังเกตว่า ลมหายใจเข้า ทำให้หน้าท้องของคุณขยับอย่างไร และลมหายใจออก ทำให้ร่างกายของคุณผ่อนคลายอย่างไร ยอมรับและปล่อยให้ลมหายใจของคุณเป็นไปตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องตัดสินหรือเปลี่ยนแปลงใดๆ ให้คุณลองรับรู้ถึงความรู้สึกของลมหายใจ เมื่อผ่านเข้าและออก ทางจมูกของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าใจเริ่มหลุดลอย ไม่ต้องกังวล เพียงแค่รับรู้และกลับมาสนใจที่ลมหายใจ รับรู้ถึงสภาพอากาศรอบๆตัวคุณในตอนนี้ มันร้อนหรือว่ามันเย็น รับรู้ถึงวัตถุรอบตัวคุณ โดยที่คุณไม่ต้องมองเห็น แค่รับรู้ว่ามีอะไรอยู่บ้างรอบๆตัวคุณ ปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องตัดสินหรือปรับเปลี่ยนอะไร ถ้าคุณพบว่าจิตใจของคุณเริ่มคิดถึงเรื่องอื่น ไม่ต้องกังวล เพียงแค่กลับมาสนใจที่การหายใจและความรู้สึกของร่างกาย ตอนนี้ให้คุณเริ่มสำรวจภายในใจของคุณ รับรู้ถึงความรู้สึกและความคิดต่างๆที่เกิดขึ้น ยอมรับและปล่อยให้ทุกความรู้สึกและความคิดเป็นไปโดยที่ไม่ต้องตัดสิน เพียงแค่สังเกตและมีความเมตตาต่อความรู้สึกนั้นในใจของคุณ ให้คุณลองสัมผัสถึงความรู้สึกความสงบและความสบาย ที่เกิดขึ้นในร่างกายและจิตใจของคุณตอนนี้ ตอนนี้ฉันจะค่อยๆเริ่มนับถอยหลัง เพื่อนำจิตใจของคุณกลับสู่ปัจจุบัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ให้คุณเริ่มขยับร่างกายเบาๆ ขยับนิ้วมือและนิ้วเท้า ให้คุณยังคงความมีสติและความรู้สึกที่รับรู้ถึงปัจจุบัน ค่อยๆลืมตาขึ้น และกลับสู่โลกภายนอกอย่างอ่อนโยน ให้คุณนำความรู้สึกของความสงบและความสบายนี้อยู่กับคุณไปตลอดวัน ขอให้คุณมีความสุข มีความสงบ และมีความเบิกบานในจิตใจ ตลอดวันนี้และตลอดไปค่ะ